เห็นไหมมันจะลื่นอ่า
มันจะไม่สั่นตามที่ป้าเดินอ่ะ มันจะไม่เป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยป้าเดิน
อ่า
มันจะไม่ใช่อย่างนั้นมันจะนิ่ง
เวลาเราลงตก ตกบันดงบันไดเรายืนนี่หันไปไหมปื้อไหมมันจะลื่น smooth อืมปื้อ
อ่าอ่าไปไปไปเดินตาม
ไปเลย เล็งเอา อันนี้กดถ่ายไว้อยู่นะ
เออเออ
ตัวนั้นเก็บเลยก็ได้เอาไว้ตั้งไว้
ไม่ไม่เดี๋ยว
ป้ากับม้ามาถ่ายรูปให้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าได้อยู่ อ่ารีบถ่ายรีบถ่าย
อ่าถ่ายคู่กันยืนคู่กัน
ถ้าหยุดถ้าหยุดวิดีโอก็หยุดธรรมดาเหมือนที่เฮียใช้
อ่าคู่กันเลย โอเคนะหนึ่งสองสาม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 ดีมาก
อ่าไป
เอาไหมเอาไหมเค้ก
เอาเอาเอาเขาบอกว่าพอ
เอาแบ่งเลยหน้าวัดไคหยวนมีไฉป้ายไปดูไฉป้ายก่อน
จะได้ไม่ต้องถือ ใช่แบ่งกัน
มาทองแบบกันเนาะ
หาที่วาง
ไปร่มๆหน่อยไหมล่ะร่มๆหน่อยเออ
อ่าเฮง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 เอาแบ่งส้มแบ่งส้มเฮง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 
กินแล้วรวยก็ถูกหวยก็สวย
เอาแบ่ง แบ่งส้มอ่ะ
ไปข้างกันโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอาไปเอาส้มไหมเอาแบ่งเอาเค้ก
เอามาคนนี้บอกว่าทำบุญเกาหลี
ไม่จะแบ่งของมันจะได้ไม่หนักไงเอาเอาเอาใส่
เอาเงินเจ้าที่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแบ่งแป๊บนึงเนี่ยถุงมี
กระเป๋า เอาถุง
ไปฝากแม่ เอาไอเอี้ยวองุ่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถุงนี้เนี่ยเออเอี้ยวเนี่ยเดี๋ยวไปแบ่งกันกินในโต๊ะ
ไม่เอา
องุ่น
ไม่เอา
ยิ้มแว่นหน่อย
ไม่เอา
หน่อย
ลงเวรแล้วมั้ง
เขาไม่เอา
เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่รับของเขาไม่รับของใครของมัน
เขาเอาของของใคร
ของใครของท่าน
ของใครของ
เออของใครของมัน
เราไม่รู้ เรามีน้ำใจเราชอบแบ่ง
ใช่
สวยเว้ย
เราชอบแบ่ง
หนึ่งถ้าเป็นพวกที่ไม่มีศาสนาจะไม่กินของไหว้ ถ้าเป็นพวกไม่มีศาสนานะ
เออ
สองถ้าผู้มีศาสนาก็คือต้องไหว้ของตัวเอง
กินของตัวเองเท่านั้นไม่จะไปกินของคนอื่น
ใช่
อืม
ก็ถือให้แป๊บนึงก่อนถ่ายแป๊บนึงก่อนเฮีย
เราไม่รู้ โอเค
เฮียจะใส่นี่
เอาแล้วแบบ
ไปไม่เป็นไรเรามีอีกหลายคนเดี๋ยวเราไปแบ่ง
ไปแบ่งเลย
ถ้าเฮียจะวางเฮียนี่
เพลง
ดันตัวนี้ออกเลยแล้วก็วางวางพื้นวางโต๊ะได้
ไปดูไฉไปก่อน
แม่ที่ถูก
ครับหยุดไว้ก่อน.